สวัสดีครับ วันนี้อยู่ Honda brv นะฮะสำหรับคันนี้มาติดตั้งแร็คหลังคานะครับจากค่ายแครี่บอยฮะ นี่ครับ ตัวนี้เลยฮะแร็คหลังคาเป็นรุ่น เมตร20นะฮะ จากค่ายแครี่บอยรุ่น 550N ฮะเป็นรุ่นที่มีราวโค้งแบบนี้นะฮะไม่ใช่ราวตรงนะราวตรงรุ่นเก่าฮะ นี่ฮะแบรนด์แครี่บอยฮะมั่นใจได้เลยฮะ เป็นถาดอลูมิเนียมสีดำครับผม รับน้ำหนักได้ถึงประมาณ300โลนะฮะตัวนี้ฮะ นี่ครับ หัวปิดพลาสติกสีดำเหมือนกันนะครับ นี่ฮะเรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับอุปกรณ์ในชุดนะครับ ก็จะมีตัวถาดหลังคานะครับมาพร้อมกับตัวนี่ฮะคานอลูมิเนียมสีดำ2เส้นนะฮะหน้าและหลังแบบนี้ฮะ นี่ครับรถรุ่นนี้นะฮะติดตั้งมาสวยงามแบบนี้ฮะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่นะฮะสนใจที่จะติดตั้งถาดหลังคาแบบนี้นะฮะสอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะลาไปก่อนครับสวัสดีครับ